สวัสดีค่ะพบกับช่องใหม่ศรี มณีเด้งนะคะ วันนี้นะคะพี่ใหม่จะพาน้องๆนะคะ มาทำม้าก้านกล้วยกันนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ ว่ามีวิธีการขั้นตอนการทำยังไงนะคะ ไปดูกันเลยไป
และอันที่เราจองอีกอัน
เราจะตัดต้นกล้วยกันนะคะ
ไปเอาอันที่จองไว้ก่อน ทำมาก้านกล้วยไหม
ทำไม
ไหนไหนที่เราจองไว้คะ
เปล่า ใช่ อันเนี้ย ยังมีรอยมืออยู่เลย
ลูกหอย
นี่ คิวงานเลยมากัด
เดี๋ยวต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาตัด
อ้อขอด้วย ฮะ
ตัดก้านกล้วยนะคะ เพื่อที่จะไปทำม้าก้านกล้วยนะคะ ระวังยางติดเสื้อนะเด็กๆ อืมถึงไหมเนี่ย
ถึง โอ้ยอันนี้
อ่ะน้องตาลถือ แปลกไหม
เล็กนะ
เอ้ย
เตะ
อ่ะ
วู้ อันไหนเธอช่วยกันไอ้หน่อย
ต่อไปไหน
สามอันพอเนาะ
ทำอันอัน
สามอันพอ
พอไหม
ไปเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราได้ก้านกล้วยแล้วนะ
เฮ้ยให้ตาด้วย
ใช่ เดี๋ยวเราได้
ป้า
ก้านกล้วยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำเป็นของเล่นกันนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำมากันกล้วย นะคะ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย
เย้ โอเค เดี๋ยวเราจะ
ผิดด้าน
ผิดด้านนะ
อีกอันหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะกรีดนะคะใบออก
ต่อไปก็คือการรบ
ยังไม่รบค่ะยังไม่เสร็จเลย
ใช่
โอ้ย ม้าสะบัดหางใส่
ก็เหลือไว้ให้ทำหางนะคะ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ร้อนอะ <laughs> เหงื่อแตก
นี่แหละ โอ้ ย มันไปแกล้งคนอื่น ผู้ถอนมากั้งกล้วยออกดีกว่าเดี๋ยวมันพัง
ก็เหลือหางไว้ประมาณนี้นะคะเด็กๆอันนี้คือหางของม้าก้านกล้วย
แขวนไว้
โอเคค่ะ แล้วเราก็
ดาบนี่คม
ทำมาอีกข้างหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้เราจะทำเป็นหัวม้านะคะ
เตรียมตัวรบ
กรีดทั้งสองข้างเลย
เลือดม้ากำลังจะเด่น
เตรียมตัวหลบกันนะ เลือดกำลังจะเด้ง
ก็กรีดประมาณนี้นะคะ
นี่เอาแขวนไว้ตรงนี้
กรีดทั้งสองข้างเลยนะคะ
เอาแขวนนี่เอามาแขวนไว้แถวๆนี้ เอาแขวนตรงนั้นก็ได้
อันนี้เรากรีดหูทั้งสองข้างแล้วนะ ทีนี้เรากำลังจะหักคอม้านะคะ แล้วเราจะหักคอม้าเลือดมันก็จะกระเด็นนะคะ เด็กๆเตรียมหลบนะคะหนึ่งสอง ว้าว โอเคค่ะอ่ะน้องตาถือ
น้ำเลือดม้า
เลือดม้า
หรือหรือยางม้า
เลือดม้าค่ะ
หรือยางหรือยางพารา
แต่ว่าเวลาที่เรา
หักคอม้า
หักคอม้าก็ระวัง
ยางพารามันจะกระเด็นใส่หน้า
ระวังยางมันจะกระเด็นใส่เสื้อนะคะ เด็กๆ เพราะว่ายางกล้วยอะค่ะ เวลาที่มันจะกระเด็นใส่เสื้อแล้วอะ
มือดำเลย
เออ
กระเด็นใส่ตาตาบอด
มัน มันจะมันจะซักไม่ออกนะคะ เนี่ยค่ะ ยางของของกล้วยดำเลย
ดำ
ไหนไหนดำ
นี่ไงดำ
หนูไม่โดน
อืมแล้วก็
ไม่โดน
เราจะ
มัด
มัดเชือกอ่ะพี่ตาลมัด
นี่ อันนี้ของหนูอันนี้ของพี่นี่ของหนู
ของพี่สูงสุด
ของหนูแล้วของ
มัดสองชั้น
อืม
ถ้าของพี่จะยาวก็ของหนูก็
ไหน
นี่
ยายายาแต่กีตาร์ต้องมัด
มัดเล็กๆใช่ไหม
สี่ห้าเลย
โอ้โห
โอเค
ตาลขึ้นไหมโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะลอง
พี่ปานได้ไหม
อ้าวพี่ตาลขี่ม้าพี่ตาลขี่ม้าหน่อย
พี่ไม่เป็น
ไหนมานี่เร็วเรามาขี่ม้า
ขี่ง่ายจัง
ใครได้ม้าบ้างเร็วมาขี่กันเร็ว
การรบครั้งใหม่ซึ่งเป็นอันดับแรกของ
มา วิ่ง
เดี๋ยวนะ มันเชือกมันยาวหน่อยอะ
โอ้จ้าโอ้โหโอ้โอ้
เร็วเร็วเราพร้อม
อ่า
เราพร้อมรบแล้วนะ
ไปไปอยู่ด้วยกันเลย
มานี่มานี่มานี่ก่อนเราจะแข่งกันขี่ม้านะคะ
มา
หนึ่งเข้ามานี่หน่อย เราจะวิ่งนะคะเราจะวิ่งแข่งกันนะคะ
มา วิ่ง
วิ่งไปฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาพี่ตาลนับหนึ่งถึงสามนะแล้วเราจะวิ่งกันแล้ว
หนึ่งสองสาม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
ช่องอะไรคะ
ช่องไมซีมาดีเด้
ไหมสิมาดีเด้ง
เย้ สวัสดีค่ะ